ว่าจะแก้ลูกศิษย์ให้ดีกลับมาได้แต่ละคนน่ะมาเหนื่อยอย่าเพ่งทอ้อถ้าจะท้อเมื่อไหร่นึกกลับอีกทีงว่าญาติโยมที่เขามาตักบาตรให้เราส่วนมากก็ไม่ได้เป็นโยมพ่อโยมแม่เป็นญาติของเราใครก็ไม่รู้แต่เขารู้ว่าก็ท่านผู้นี้ะจะเป็นครูสอนศีลธรรมให้กับโลกเขาก็เลยมาตักบาตรให้ญาติโยมยังตักบาตรให้ไม่เบื่อเลยเพราะฉะนั้นพระก็อย่าเบื่อในการเทศน์การสอน ในการขนาบแล้วขนาบอีกลูกศิษย์ของตัวไม่มีหยุดในการที่จะให้กำลังใจลูกศิษย์ไม่มีหยุด หลวงพ่อทัดตะท่านเคยพูดในงานวันครบรอบ50ปีของท่านทีาา่สภาจ่าทัดตาท่านพูดอย่างนี้ว่าเนี่ยลูกศิษย์ยายมีมากมายนะหลวงพ่อก็มานั่งทบทวนว่าเอ๊ะทำไมบางคนเขามาแล้วเขาก็ออกไปแล้วคนที่ยังอยู่เป็นคนยังไงบ้างท่านก็สรุปมาว่าสองสองอย่างสองข้อเนี่ยที่หลวงพ่อเห็นตรงกันเลยของชุดที่อยู่มาตลอดเนี่ยนะแล้อยู่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันตั้งแต่ยุคสร้างวัดสองข้อนันคือหนึ่ง ไม่มีข้อแม้ข้ออ้างหรือเงื่อนไขกับครูบาอาจารย์ข้อที่สองคือเป็นผู้ที่มีความกระตันอยู่ซึ่งก็จะได้เอาสิ่งที่หลวงพ่อถ่ายทอดนี่แหละเอามาแบ่งปันให้กับรุ่นหลังๆพอเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองหลวงพ่อก็จะคอยสอนสอนตั้งแต่ยิ้มอ่ะคือ,เ,อเราก็ยิ้มไม่เป็นนะฮะแล้วหลวงพ่อก็เออสอนอย่างเต็มที่อันนี้ก็คือช่วงที่เจอหลวงพ่อมา หลักธรรมสองข้อที่ได้ชัดเจนและได้ได้รับฟังจากของพ่อมาโดยตลอดเลยก็คือระเบียบกับวินัยหลักธรรมแต่ละหลักธรรมนั้นนะ่ะท่านได้กันกลองท่านได้ขัดเกลาแล้วก็ท่านได้ประยุกต์จนกระทั่งเราสามารถจะฟังธรรมะจากท่านแล้วนําไปใช้ได้เล,เลยโดยที่ไม่ต้องไปคิดต่อแล้วก็ไม่ต้องไปหาคําขยายเพิ่มเติมซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลกับมหาชนจริงๆถ้าใครอยากจะเรียนรู้ธรรมะและได้มีโอกาสใกล้ชิดหลวงพ่อเนี่ย จะทาให้รู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นแนวคิดที่ดีไม่ว่าจะเป็นความประพฤติที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้วาจาที่ดีซึ่งครบคันและก็ครบสูตรจริงๆ If like masters t Lu p o ถ้ามาสเตอ o ์อย่างลุงปอตัตตาจะ n ปร a บโล a l l y you know, everyone will follow because uh, I see that it's not a matter of the teaching it's not a matter of the philosophy it's a matter of the inner light so my request to lumpo is first of all rejoicing in his great immense merit and love and manifesting our gratitude and request lumpo please to have a very long life to continue to spread the light everywhere lumpo goes 선 스님께서 태어나 주셔서 고맙다고. 그리고 오늘 저를 만나 주셔서 고맙다고. 그리고 앞으로도 또 이런저런 이야기할 시간들이 있을 것 같은데, 와서 이제 시간 나 시간 내와가지고 스님하고 이야기도 하고 또 그러고 싶다고. 이거는 이제 마야나 부기교에서 테라바다 선배 스님하고 이런저런 이야기하면서 어떻게 우체님 제자로 살아갈 것인가에 대한 그런 이야기를 나눌 수 있는 분이 좋았고 또 저와 같은 용띠라서 더 좋네요 제가 어렸을 때 어린이의 삶을 어린이의 삶을 어린을가는 것을 어린이의 삶을 살아가는 것을 아이 အံဒီအွဲ့လူမျိုးအွဲ့နိုင်ငံအွဲ့သာသနာအွဲ့အမြဲတမ်းမျောမြင်ကြီးပါပါတယ်မျောမြင်ကြီး master လို့လုံးလုံးနိုင်နေမြာလည်းပဲစုစားပန်းစားလို့တော့ခုလိုထူးထူးချွန်ချွန်ထူးထူးခြားခြားအောင်မြင်လာတယ်ဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်หลวงพ่อดาตะရဲ့ ကလေးတွေကိုဘုရားဘာသာရှင်ကြည်မှုသူတို့စိတ်แท้มาซွဲดอเอาဆိုบิรยิวเจ้เนี่ยดิสามวยเยยကိုจင်းบาละဖြစ်ไปอ่ะยัสวะบยาเยเตียรอดิဒီกะเลเลดิเยสိတ်แท้มาเกยอองตวดิสอเยดิกะเลเลดิหานองตะเฉยมาหลูกองเลดิဖြစ်ลามาသူတို့หลูกองเลดิဖြစ်ลาลุสิยินသူတို့ก็อาราธนาอွတ်เสร็จปี้ดอ Every time I come here, he presents to me a pristine, clear Theravada Buddhism. And that is absolutely indispensable, and he is the carrier of the torch. Because it's not only meditation, he has a, another understanding. He, he jokes with it, you know, when he said, Well, Kunyai told me to be here receiving guests. But he's saying to us, this is the way to do Dharma. But we need to leave this global message, and he is giving the global message, as his last book is coming, you know, is what he told us here in an hour, the essence of his book, which is what is the origin. of the world problem and that is an immense immensely rich gift to humanity so i will tell him thank you thank you thank you ในปี2535เนี่ยครับก็ได้บวชเป็นธรรมทายารุ่นที่20ครับบวชเสร็จหลวงพ่อท่านมาเมตตาเป็นพระอาจารย์ ลงเทศสอนให้กับเหล่าธรรมทายาทครับเราก็ได้เห็นคําสอนของท่านข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับท่านก็ไม่ทิ้งหัวใจของความเป็นครูครับท่านก็บอกว่าสําหรับคุณธรรมที่พวกเราต้องมีประจําตัวคือความอดทนและความเคารพและท่านก็บอกอีกอันนึงว่าแต่สําหรับที่เราจะต้องอยู่กันเป็นหมู่คณะต้องใช้หลักธรรมอปริหานิยธรรมเราก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษาพอเรายิ่งฟังท่าน เราก็ยิ่งมั่นใจว่าเออเนาะเราจะต้องเอาสิ่งที่ท่านเน้นย้ำเนี่ยมาทำให้ดีย่ขึ้นไป ว่าในส่วนของหลวงพ่อทัดชีวโวเองนะคะท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพรักมากๆเลยค่ะเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่สามารถนําความรู้ค่ะหลักธรรมะของพระเจ้ามาต่อยอดในเรื่องของการใช้ในชีวิตประจําวันนะคะและท่านก็ยังเป็นครูของครูค่ะในการอบรมให้กับครูทั่วประเทศเลยนะคะสิ่งที่ชอบมากๆหรือประทับใจมากๆค่ะที่ท่านได้สอนไว้ค่ะก็คือหลักวุฒิธรรม4ีนะคะวุฒิธ,ธรรมสีคือท่านบอกว่าเราต้องหาครูดีให้ได้ก่อนหาครูดีนะคะเสร็จแล้วปุ๊บฟังคําครู ตรองคําคูและก็ทําตามครูค่ะนะคะซึ่งตรงนี้พอศักด์ที่เราค่ะได้ฟังหลวงพ่อนะคะท่านได้กล่าวเรื่องวุฒิธรรมสีททำให้เราทุกครั้งค่ะในการที่เราจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเลือกครูดีก่อนทิทงวัดถสัตสามิกังปังสุกุละจีวรในความเป็นพระของหลวงพี่เนี่ยต้องมองว่าต้องหาครูดีให้เจอ อย่างแรกที่หลวงพี่เจอครูดีคือความเป็นต้นแบบความเป็นผู้นําของหลวงพ่อทะ,ะชีววนี่แหละจุดนี้ทําให้หลวงพี่รู้สึกว่าความเป็นพระของหลวงพี่สมบูรณ์ขึ้นรู้สึกว่าการสร้างบารมีในครั้งนี้ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายเดินไปกับมหาปูชนียาจารย์แล้วก็มีคนคอยขนาบคอยทาบตัวเองคอยให้รู้ว่าตัวเองมีอะไรผิดพลาดบ้างด้วยคําสอนอะไรก็ดีที่หลวงพ่อได้สอนไว้ดีแล้วให้เรานํามาไตร่ตรองบ่อยๆ แล้วก็ให้พวกเรานํามาปฏิบัติบ่อยเป็นผู้ที่ปฏิบัติเป็นผู้ที่เผยแผ่าศาสนาแล้วก็เป็นผู้ที่ปกป้องาศาสนาไปด้วยท่านเรียกว่าไม่ใช่แค่อ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องความเป็นไปแต่ท่านสามารถนำจุดต่างๆมาเล่าให้เราฟังมาขยายความแต่รู้สึกว่า ถ้าท่านเป็นเลนกล้องอะค่ะก็คงเป็นเลนไลกาซึ่งเป็นเลนที่ดีที่สุดแล้วก็เห็นได้ชัดคมแล้วก็ลึกที่สุดแต่ก็คิดว่าหลวงพ่อเกิดมาแล้ว3,000ปีหรือเปล่าทำไมหลวงพ่อถึงถึงเข้าใจได้ขนาดนั้น จริงๆต้องบอกว่าหลักธรรมที่ถ่ายทอดสําหรับตัวเองเนี่ยเวลาฟังท่านปุ๊บเนี่ยถ้าท่านพูดคาไหนแล้วมันเข้าไปในใจมันจะจําได้มากๆเลยนะคะยังมีประโยคนึงท่านพูดตอนที่เราเข้าอบรมบัณฑิตแกวรุ่น13ท่านมาอบรมสมาชิกใหม่แล้วท่านก็พูดประโยคนึงว่าถ้าหวังผิดจะผิดหวังท่านก็คือขยายความว่าถ้าเราเข้ามาในวัดแล้วเราหวังว่าทุกคนนี่ยจะเป็นคนดีหมดเลยเราจะผิดหวังเพราะทุกคนที่เข้ามาถึงที่เนี้ยคือผู้ที่กําลังจะฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้น นั้นเราก็จะเข้ามาแล้วก็จะเจอข้อบกพร่องต่างๆถ้าเราหวังแต่ว่าเราจะเจอคนดีเราก็จะผิดหวังท่านก็อาจจะเป็นภาษาค่งท่านนะทน,นบอกว่าถ้าเอาดีบริสุทธิ์เลยเนี่ยก็อยู่นิพพานแล้วอย่างนี้ค่ะคือเรารู้สึกว่าคําพูดแบบนี้ของท่านนะ่ะมันเขย่า mindset เราทําให้เราตั้งหลักกับการสร้างบาร,รมีตั้งหลักกับการที่เราจะใช้ชีวิตยังไงได้ตั้งแต่เริ่มที่ความคิดค่ะ กับขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ชีวิตกับลูกทุกคนในในในวัดแล้วก็ทั่วโลกการจะหาครูบาอาจารย์ที่เคี่ยวเข็นให้เวลากับใครสักคนหนึ่งก็ไม่ง่ายเพราะเวลาของ,องพ่อมีค่าแต่หลวงพ่อก็ให้เวลากับลูกตลอด30กว่าปีถ้าไม่มีหลวงพ่อคอยชี้แนะก็ไม่รู้ว่าเกิดมา ในสังสารวัฏจะเป็นยังไงกับขบคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเงิอเสียนเกล้าของลูกครับอยากให้หลวงพ่อมีอายุยืนยืนแล้วก็อยู่สั่งสอนลูกศิษย์แล้วก็เป็นร่มโพล่มปกับลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสได้ใช้ธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพได,ได้รู้ธรรมะที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่ายและสามารถจะนำธรรมะนั้นนะไปเผยแผ่แล้วก็ช่วยการสืบสารศารสนาให้ยั่งยืนต่อไปนะครับกาบหลวงพ่อครับ ในอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อครบ84ปีนะครับขอกราบพัฒนาบารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากทุกโศกโรคภัยอยู่เป็นร่มโพร,ร่มใสให้กับลูกๆในองค์กรรวมจนถึงลูกศิษย์ลูกหาไปตราบนานเท่านานตามที่หลวงพ่อปรารถนานะครับ ขอบุญของผมที่ได้ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ต้นของการบวชจะถึงปัจจุบันขอให้หลวงพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มสของลูกหลานบัณฑิตกายลยานมิตรทั้งหมดให้หลวงพ่อเป็นต้นบุญต้นแบบตลอดไปให้หลวงพ่อมีแต่ความสุขทุกคืนวันให้เป็นพ่อของนักสร้างบาร,รมีตลอดไปในภพนี้และภพหน้าขอกราบขอบพระคุณครับ เนื่องในอายุวัฒนมงคลครบ84ปีของหลวงพ่อในปีนี้ขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุายืนนาน120ปีเลยนะคะเพื่อได้เป็นต้นแบบแห่งศิลธรรมให้กับชาวโลกต่อไปอีกยาวนานแสนนานเลยค่ะขอกราบอุนี่ตาหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะอธิษฐานทุกวันค่ะเป็นคำอธิษฐานก่อนทานข้าวก่อนที่ลูกจะนอนในทุกๆวันว่า ขอให้หลวงพ่อขอให้พระเน้นทุกรูปสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่รมไฟให้กับลูกไปนานๆให้ลูกแล้วก็ชาวพุทธได้พึ่งพาอาศัยค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อที่เป็นต้นแบบให้ลูกเสมอมานะคะหลายๆคาสอนของหลวงพ่อก็เข้ามาอยู่ในใจลูกแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นลูกก็กล้าพูดเลยค่ะว่าถ้าไม่ได้คําสอนของหลวงพ่อตะค่ะก็คงไม่มีลูกในวันนี้ค่ะกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อ อายุไขยืนยาวแล้วก็อยู่กับพวกเราสั่งสอนอบรมเมตตาลูกๆที่น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะคะกลับขอบคุณค่ะอะไรลูเมีเนี่ยด้ยชา่ว่าคนเราเลี่ดาเด็ลเอเรื่อนิชีวาเรบาีหน้อเราองเราชา่เราีเชราเดเชอริเนี่ยจินยจมาจิเนี่ He is part of those human beings that are capable to put different pieces of the puzzle that no one wants to or knows how to put it in there. And being here is a tremendous force for the rest of the world. So, what I will tell him, health and long life. But at the same time, please don't stop, you know, spreading the Dharma. As he understands it, as he sees it. Everywhere Lhunpo goes, I have no doubt that the seed of Dharma is placed, and the ones that are already there, they can be moisture, they can grow more and more. And uh, Lhunpo's love and wisdom, like his inner light, is able to take away the darkness anywhere he goes. So please, Lumpo have a long life. This keep always each and every one of us in his prayers and meditation. And uh, we hope Lumpau can continue to spread the light of Dharma in Thailand, in Asia, and also in the West and everywhere in the world.